ตอนพี่ไป Work and Travel คนไร้บ้านเขาเป็นแบบนี้กันจริงไหมครับ
ผมไม่เคยเจอคนไร้บ้านเลยตอนผมไป Work and Travel อะ
Hey you eat ก่อนค่อยพูด
แล้วเราโกเรา ฮะ Homeless people during hurricane คนไร้บ้านตอนที่พายุเข้าเหรอ
Longer we ignore it all, the more that we will fight. Please don't fall apart. I can't face your breaking heart. I'm trying to be brave. Stop asking me to stay. I can't love you in the dark. It feels like we're
<laughs> มันดราม่าจังวะน้อง <laughs> เชี่ยคลิปมันโคตรดราม่าเลย <laughs> คือตอนผมไปอเมริกาผมไม่เคยเจอคนไร้บ้านเลย แล้วผมก็ไม่ได้เจอเฮอริเคนเพราะว่า ผมไม่ได้ไปอยู่ในโซนที่มันมีคนไร้บ้านเยอะครับ โซนที่ผมอยู่มันเป็นโซนแบบมันเป็นเหมือนที่พักตากอากาศอ่ะมันเหมือนมันมีแต่คนรวยๆมาเที่ยวอ่ะ คือรวยว่างั้น กูไปเป็นขี้ข้าพวกคนรวย กูไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ไปเปลี่ยนที่นอนให้พวกแม่ง ไม่ได้มีตังค์ครับ ตอนไปอ่ะผมไปเป็นขี้ข้าครับ มันเป็นที่ที่คนรวยอยู่เยอะก็จริง แต่ว่าผมไปในฐานะแรงงานครับ ไม่ได้ไปเที่ยว ไปทำงาน
หลอดโดเต็มแล้วก้าวร้าวขึ้นนะ
เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมไม่เคยก้าวร้าวนะ